หุ้นเด่น DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกับพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จาก CGS-CIMB ค่ะพี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมวยครับ
วันนี้ลงมาแรงมากเลยนะคะ ขอแนวรับและกลยุทธ์สัปดาห์นี้นิดนึงนะคะ
ได้ครับได้ครับคือสถานการณ์ณขณะนี้มันไปเกิดความยืดเยื้อที่ยูเครนนะครับ ทำให้ส่งผลต่อราคาน้ำมันซึ่งจะมีผลต่อ เงินเฟ้อทั่วโลกนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นโดยรวมเนี่ย ตลาดหุ้นโดยรวมก็ส่วนใหญ่ก็จะลงนะครับมันจะลงแรงเราก็จะลงไปตามตลาดแล้วนะครับ แนวรับอยู่ที่1,620ครับพี่หมวย
ค่ะ หนึ่ง
ใครที่พอร์ตอึดอัดเช่นมีหุ้นอยู่ 100% เลยเนี่ยนะครับ ถ้ากำไรก็อาจจะลดลงมาได้นะครับพอขายเสร็จแล้วก็ลงไปรับคืนที่1,600แต่ถ้าคนไหนมีเงินสดอยู่ 50% 60% 40% อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปรอรับ 2,620 ดีกว่าเดี๋ยวไปรับตอนนี้ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นรอแนวรับที่ 1620 นะคะ ส่วน
ครับผม
แนวต้านมุมมองในเดือนมีนาคมนี้ยังมีโอกาสที่เราจะกลับขึ้นไปยืน 1,700 ได้ไหมคะ
ก็น่าจะยากนะครับ ดูจากสถานการณ์ณขณะนี้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้แนวรับที่ เป็นไปได้มากที่สุดนะครับของเดือนนี้นะครับ อยู่ที่ 1,680 ครับ
แนวต้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับจริงๆ 1,670 กับ 80 เนี่ยเป็นแนวรับที่แข็งแรงครับ วันนี้พอมันหลุดลงมาเนี่ยมันก็จะกลับเป็นแนวต้านที่แข็งแรงไปแทน 1,670 1,680
ค่ะ
ณขณะนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้อง wait and see กันไปก่อนนะคะ ช่วงจังหวะนี้นะคะ
ดีกว่าดีกว่าครับดีกว่าครับ
ค่ะ เราตั้งรับที่บริเวณ 16220 นะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะปัจจัยที่ต้องตามในสัปดาห์นี้นอกจากเรื่องของยูเครนรัสเซียแล้วนี่มีอะไรอีกเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีอะไรพี่หมวยตอนนี้มันมีเรื่องอยู่เรื่องเดียวที่ใหญ่ที่สุดนะแล้วผลกระทบมากที่สุดเลย
ค่ะ
แล้วมันเดายากด้วยว่าจะจบยังไงนะแต่มันยืดเยื้อมา2 อาทิตย์กว่า
ได้ค่ะนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับมุมมองในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
พี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จาก CGS-CIMB นะคะ ต้อง wait and see นะคะ ภาพรวมของตลาดตอนนี้นะคะ ยังคงมีความเสี่ยงนะคะ จากเรื่องของรัสเซียยูเครนที่ฉุดให้หุ้นนะคะ ในหลายๆประเทศปรับตัวลดลง สวนทางกับสินค้าโภคภัณฑ์อย่างทองคำแล้วก็น้ำมันที่พุ่งเอาพุ่งเอานะคะ กลยุทธ์นะคะ รอนะคะ แนวรับที่บริเวณ 1620 ค่ะ ส่วนแนวต้านนะคะ จะอยู่นะคะที่บริเวณ 1680 เป็นต้านใหญ่นะคะ 1620 1680 กรอบจะอยู่ในบริเวณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการเก็งกำไรตัว เซ็ต 50 นะคะ สามารถที่จะใช้นะคะ กลยุทธ์รอให้ลงไปที่บริเวณแนวรับแล้วค่อยเล่นขึ้นเพื่อหวังไปที่แนวต้านใหญ่ที่ 1680 นะคะ S5028C 2206A ค่า Gearing 12.8 Sensitivity 1.04 นะคะ รอให้เซ็ตลงอีกนิดนึงก่อนนะคะ ก็เป็นกลยุทธ์ล่าสุดนะคะในช่วงนี้ค่ะ ใครที่เทรด DW อยู่แล้วเลือกหมายเลข 28 Macquarie นะคะ ใครยังไม่เคยเทรดเลย สแกน QR Code มุมจอรับบทวิเคราะห์ได้ @thaidw หรือติดตามเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.